สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Zenless Zone Zero นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมา guideline วิธีเล่นน้อง Qingyi นะครับ Qingyi ก็ <laughs> เป็นตัวละคร limited นะครับ เหลืออีกประมาณประมาณกี่วันเนี่ย ประมาณ ไม่ถึง ไม่ถึงอาทิตย์แล้วนะครับ เหลืออีก หก วันกับ ยี่สิบ ชั่วโมง ใครยังไม่ไปสุ่มนะ คลิปนี้อาจจะช่วยคุณตัดสินใจได้นะครับสำหรับคนที่ยังดองเพชรอยู่นะครับ ก็มาดูกัน ว่า เราควรสุ่มหรือเปล่านะครับสำหรับผมนี่คือ เป็นตัวที่เก่งที่สุดใน ไอ ดี ผมแล้วนะครับ <laughs> เออก็ไม่ต้องคิดมากว่าจะสุ่มไม่สุ่มนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นน้องกันดูนะครับ
出撃か。何やら有事であるな。
ก็น้องเป็นสาย stun นะครับ stun สายฟ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดู skill น้องก่อนว่าเล่นยังไงบ้างนะ ข้อดีของน้องครับคือเป็นตัวละครที่โจมตีไวนะ เป็นตัว stun ที่ โจมตีไวมากครับ แล้วก็นี่ครับ ในระหว่างการโจมตีขั้นที่สามและการโจมตีปกติเนี่ยของ Qingyi เนี่ยเมื่อกด รัวๆนะครับขั้นสามขึ้นไปนะครับ มันจะเชื่อมไปยังขั้นสี่โดยอัตโนมัตินะครับ จะเป็นการทำความเสียหายธาตุสายฟ้านะครับ สะสมนะครับอ่าแล้วก็เป็นการสะสมเกจนะครับ Flash Connect เนี่ยตัวนี้ นะครับ เกจนี้สำคัญมากครับก็คือตีตีไปสามฮิตแล้วฮิตที่สี่จะเป็นสายฟ้านะตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วฮิตที่สี่เป็นสายฟ้าแบบนี้นะครับ ถ้าตีไม่โดนมอนเกจก็จะไม่ขึ้นนะอ่าโอเคมาดู สามฮิตแรกจะเป็นกายภาพนะครับ พอฮิตที่สี่จะเป็นสายฟ้านะครับ สามฮิตแรกนะครับ สายฟ้าแล้วก็เกจเกจจะขึ้นครับ เกจด้านล่างตัวละครนะครับ พอเกจเต็มเนี่ยสามารถ กดค้างชาร์จได้ครับ เนี่ยสะสมสะสมเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเกจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ สามารถกดค้างได้นะครับ เป็นการโจมตีพุ่งเข้าโจมตีห้าครั้ง ต่อเนื่องนะ อ่าโอเค แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อปิด เมื่อปิดฉากการโจมตีเนี่ยศัตรูจะมอบ sub junction กับศัตรูนะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยตัวคูณ stun damage เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ทำให้ตัวคูณ stun เพิ่มขึ้นนะครับ ห้าฮิตนี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะครับ ตัวคูณ stun จะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากถ้าใครเก็บได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวคูณก็เพิ่มครับ แต่ว่าอาจจะไม่เพิ่มเท่าเท่าเต็มหลอดนะ เอาไว้กรณีที่บางทีก็ แล้วแต่แล้วแต่กรณีนะครับ บางจังหวะก็มอนกำลังตี มอนกำลังล้มก็เลือกเอา แล้วก็จะมี skill E ครับ skill skill E หรือว่าสามเหลี่ยมเนี่ย เวลากดใช้นะครับ จะเป็นการฟาดฟาดขึ้นข้างบนนะ แล้วก็แล้วก็น้องจะสามารถเข้าการโจมตีครั้งที่สี่ได้เลยนะครับ เป็นการรวบลัดนะ ไม่ต้องตีกายภาพสาม สามครั้ง นะครับ ยังไงเป็นดูครับ แบบนี้ครับ แล้วก็อ้าว
主に従おう。
ชิบหายไม่เอาแบบนี้ครับ แบบนี้รัวๆนะ ตอนรัวๆสามารถขยับได้นะครับ ด้วยการกด X ครับ แล้วก็ขยับมา กด X แล้วขยับมานะครับ เนี่ย ข้อดีของตัวนี้คือมันมันรวบมอนแล้วทำให้มอนช็อตได้ครับ ดูครับโคตรโกงครับท่านี้คือโกงมากครับ เนี่ย ไหลไปไหนก็ได้นะ ดูดิ อ่า ปล่อยแบบนี้นะครับ สลับไปตัวอื่นได้ ถ้ามอน stagger อยู่ก็เวลาเราปล่อยปล่อยการโจมตีเนี่ย มันก็จะสลับไปที่ที่ตัวละครตัวถัดไปนะครับ โอเค แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ ก็คือ กรณีที่เราเก็บเกจไม่เต็มนะ เก็บเกจไม่เต็มเนี่ย แต่เราแต่ว่าแต่ว่าเราต้องการที่จะสลับไปหาเพื่อนเนี่ย มันจะมีอีกอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือการการกดแบบนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวผมเอาเกจเอาเกจให้มันลบเกจออกก่อน แบบนี้นะครับ
さあ。
อ่า เราจะยังไม่สลับแบบนี้นะ ชาร์จแบบนี้ มันจะมีวิ่งนะครับ วิ่งเสร็จปล่อยเลยครับ ปล่อยมันจะเป็นการฟาดขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาเราจะสามารถ
雑兵が調子に乗るでない。
สลับไปหาเพื่อนได้ตอนที่มอน stagger นะครับ ถ้ามอนไม่ stagger มันจะไม่สลับนะครับ หรือว่าถ้าถ้ามันไม่ฟิงเนี่ย เราจะไม่ไม่สลับนะ แล้วก็มันมันมันจะไม่ฟาดขึ้นบนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ฟิงเนี่ยเห็นไหมมันจะฟาดเฉยๆ แต่ถ้าเรารอชาร์จจนมันฟิงเนี่ย มันจะฟาดขึ้นบนครับวิ่งเนี่ยแบบนี้ครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะ อ่า เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะ อันนี้ก็คือเป็นอีก combo หนึ่งแล้วกันนะครับ combo น้องก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่แค่นี้เลยครับ <laughs> แค่นี้เลย ส่วน ulti เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่ตอนที่มอนไม่ stagger นะครับ เพราะว่า ulti น้องเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มี damage ที่จัดจ้านนะ แต่ว่าสามารถเพิ่มหลอด stagger ได้ดีทีเดียว แล้วก็เหมาะสำหรับมอนที่อยู่กันเป็นหมู่นะครับ ถ้ามอนมีสองสามตัวแล้วเราคิดว่าโอ้ยสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วมอนมันก็ไม่ stagger นะ มันยังตีรุมตีเรานะ ให้ใช้ ulti เลยนะครับ เป็นการเหมาะมากนะครับ ที่จะกด ulti แต่ถ้ามอน stagger อยู่ก็ให้ตัวอื่นทำทำ damage ไปครับ แบบนี้ครับ
うむ。
อ่า สมมุติกด ulti นะ
今すぐ仕置きがいるようだ。
มันจะโจมตีเป็นวงกว้างครับ แบบนี้โดนหลายตัว แล้วมอนก็จะ stagger เลยนะครับ เพราะว่าน้องเป็นสาย stun อยู่แล้วนะครับ โอเค มาดูมอนตัวใหญ่ครับ เล่นง่ายครับ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เกจเต็มแล้วระเบิดเกจห้า ห้าฮิตนะครับ จังหวะที่เราชาร์จอยู่ห้าฮิตเนี่ย เราจะสามารถ parry ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้า ถ้าหลบหลีกสมบูรณ์แบบเนี่ยจะเพิ่ม subjugation นะครับสิบชั้นโดยทันทีนะครับ ก็คือปกตินะมันจะมันจะเพิ่มทีละขั้นทีละขั้นนะ แล้วฮิตสุดท้ายเนี่ยมันจะชาร์จเป็นห้าขั้นนะครับ ก็เท่ากับว่าได้สิบขั้นต้องโจมตีให้ครบนะ แต่ว่าถ้า parry สำเร็จได้สิบขั้นโดยทันทีเลยนะครับ ตัวนี้ตีทีครับเนียนหลบแบบนี้ อ่า เกจเต็มใช่ไหมกดชาร์จตีเลยครับ จังหวะนี้แบบนี้ครับ สมบูรณ์แบบ ตัวคูณ stun จะมาสิบขั้นนะครับ เอาใหม่แบบนี้นะ หลบก่อน จังหวะแบบนี้ชาร์จใหม่หลบ อ่า สีเหลืองแล้วครับ แบบนี้แล้วก็พอดีแบบนี้ครับ โซคูล stun จะได้สิบขั้นโดยทันทีนะครับมันเน้น
作法誘出。
Impact นะครับ เห็นค่า Impact ไหมครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยมี Passive ครับ Passive ของน้องก็คือ นี่ครับ เอ่อ เนี่ย Impact ของ Qingyi นะครับ ถ้าสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มนะ Impact ทุกหนึ่งแต้มที่เกินมาจะทำให้ตัวเธอเองมี Attack เพิ่มขึ้น หก แต้มนะครับ โดยวิธีนี้จะสามารถเพิ่ม Attack ให้ตัวเองได้สูงสุด หกร้อย แต้มนะครับ เท่ากับว่า เอ่อ ค่า Impact ที่สูงสุดสำหรับน้องเนี่ยควร ควรจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะ ถ้าอยากเล่นน้องให้มี damage หกร้อย แต้มนะครับ ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่วะ ตอนนี้ผมมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ สามารถเพิ่มได้อีกประมาณเกือบ ห้าสิบ แต้มนะ เพื่อดาม เออ เพื่อ Attack ที่สูงขึ้นนะครับ โอ้โห คุ้มว่ะ เป็นตัว stun ที่มี damage ในตัวนะครับ damage แรงมาก ถ้าเทียบกับโซเยอร์สิบเอ็ดผมเห็นไหม <laughs> damage damage พันเก้าโซเยอร์สิบเอ็ดผม สายโจมตีแรงนะ เออพันแปดครับ เป็นตัวที่ โกงมากครับ สุ่มเถอะครับ อ่ะ ด้วยความหวังดีสุ่มเถอะ อันนี้เลเวลเท่ากันนะ แล้วก็ส่วนเซตครับ เออ ส่วน skill ก่อน skill น้องเนี่ยที่ได้ใช้บ่อยๆเลยก็คือ skill โจมตีปกติครับ มันก็คือโจมตี <laughs> ไอ้ที่ชาร์จรัวๆนะ ชาร์จสายฟ้ารัวๆนะครับ อันนี้ได้ใช้บ่อยมากนะครับ เพิ่มความแรงนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็น skill E ครับ skill E ก็กด กดทำให้แรงขึ้นนะ ulti นี่ไม่ต้องอัพ อย่างอื่นก็ไม่ต้องอัพเยอะมากก็ได้ครับ ผมเน้นสอง skill นะ อัพเก้าไปเลย แค่นี้ก็เก่งแล้วครับ อันนี้ก็พยายามอัพให้ได้เยอะๆครับ มันจะเพิ่มค่า Impact ไปอีกนะครับ แล้วก็ base เอ ที เค ไปอีกครับ ประมาณนี้ มีอาวุธประจำตัวนะครับ
水なり飲ませてくれぬか。
ตัวนี้ครับ ถ้าใครเพชรเหลือนะ ไปสุ่มอาวุธประจำตัวมา น้องจะเป็นสาย sup ได้อีกนะครับ <laughs> คือ คือรอบด้านอะสาย stun damage สาย sup อยู่ในตัวเดียวครับ เอ่อ อาวุธนะครับ ก็จะเพิ่มเนี่ย เมื่อโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีปกตินะครับ จะทำให้เกิดสถานะ Terrific นะ Terrific แต่ละชั้นเนี่ย ทำให้ผู้ใช้อ่ะ เอ่อ มี Impact มากขึ้นนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซ้อนทับได้สูงสุด สามสิบ ชั้นนะครับ ก็คือตี ตีให้โดน สามสิบ ฮิตนะครับ เอ่อ ซึ่งน้องเนี่ยตีรัวและไวอยู่แล้วนะครับ เก็บได้ เก็บได้ง่าย ง่ายดายอยู่แล้วนะ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ เมื่อ เมื่อไอ้ Terrific เนี่ย หากผู้ใช้มีจำนวนชั้นของ Terrific มากกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า นะ ก็คือเกิน สิบห้า ชั้นขึ้นไปนะครับ ทั้งทีมจะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อเนื่องเป็น สิบ วิด้วยนะ คือโคตร โคตรโกงครับ แล้วก็ passive สองอันเนี้ยไม่ทับซ้อนกันด้วยนะ ก็คือ <laughs> น้องมี damage ไม่พอ อิม Impact บวก แล้วก็เอ่อ เอ ที เค บวกอีกนะครับ แล้วก็ยังไม่พอ status ที่ติดมาก็คือเป็น Impact อีกนะ คือเป็นอาวุธที่เหมาะกับน้องที่สุดแล้วนะครับ โคตรเก่งบอกเลยดู
何やら有事であるな。
แล้วก็ส่วนเซต disc ครับ เซต disc ก็ใส่เป็นสายเนี่ยสาย stun ครับ เป็นเซต Shock Star นะครับ Shock Star ก็ถ้า สอง ชิ้นเนี่ยเพิ่ม Impact หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สี่ ชิ้นเนี่ย เมื่อทำการโจมตีหรือพุ่งโจมตีหรือว่าหลบหลีกสวนกลับนะครับ สร้างค่า dash ให้กับเป้าหมายนะครับ ในการโจมตีหลักเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ค่า dash เนี่ยทำให้ศัตรู stagger ง่ายขึ้นนะครับ บวกกับ Impact ไปก็คือเท่ากับว่าเป็นตัว stun ที่โคตรเก่งเลยครับตัวนี้ ส่วนออฟรองนะครับก็หาเป็นเอ่อเอ่อแผ่น disc ที่ หก เนี่ยต้องเป็น Impact เท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็ถ้าอยากได้น้องเป็นสาย damage ก็โบนัสไฟฟ้าหรือว่า เอ ที เค ก็ได้ครับ ส่วนออฟที่รองลงมาก็เป็น crit rate crit damage เอ ที เค อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ผมใส่เป็นเซตนี้นะ แล้วก็ส่วนเซตเสริมอีก สองตัวเนี่ยผมใส่เป็นความเสียหายไฟฟ้านะครับ หรือว่าจะเป็นบวก crit rate ก็ได้นะครับ เป็นทำ damage ได้เหมือนกันนะ แต่หลักๆแล้วก็คือต้องมีเซตนี้ไอ Shock Star นะสี่ชิ้นนะครับ ถ้าอยากเล่นน้องเป็นตัว damage นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโชว์ความเก่งของน้องแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู stack น้องก่อนนะครับ stack น้องตอนยังไม่ได้ buff เนี่ย เอ ที เค อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เอ ที เค หนึ่งพันเก้าร้อย Impact อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะ โอเค หนึ่งพันเก้าร้อย กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อย กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จำไว้ก่อนจำไว้ก่อน เดี๋ยวรอเก็บ stack ครบ เดี๋ยวรอเก็บ stack ครบ รอรอเก็บ stack ครบครับ มาดูครับ มาดูนะ เก็บ stack ครบ เห็นไหมครับ เอ ที เค บวกมาอีก เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ Impact บวกมาอีก สามสิบเจ็ด นะ อันนี้คือ buff น้องลุกเพียวๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามาบวกกับตัว sup อย่างลูซี่อีกเนี่ย แล้วก็มาบวกเอ่ออะไรวะ บวก crit rate จากพี่หมีอีกเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่โคตรโกงเลยนะครับ
わ、わ、
เดี๋ยวมาดู อ่ะพี่หมี buff หน่อย แล้วก็ลูแล้วก็ลูซี่ไป ลูซี่มา
一網打尽にするぞ。
มาดูครับ เดี๋ยวก่อน
ノーストライクです。
ไปดูสถานะ ไปดูสถานะ ดูครับ นี่นะ เล่นเป็นตัว damage ได้ครับ crit rate บวกอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ buff เกราะพี่หมีนะ แล้วก็ดูดิ attack บวกอีก ห้าเจ็ดห้า นะครับ ลูซี่เป็นตัว buff ที่ดีมากนะ โอเค และยังไม่พอเนี่ย attack ของน้องเนี่ยไปบวก attack ให้เพื่อนในทีมอีกนะ คือ <laughs> บวกอาจจะบวกไม่เยอะครับ แต่เป็นตัว sup ที่ดีเลย ที่ดีดีตัวหนึ่งเลย ที่ผมรอ buff ลูซี่หายก่อน buff ลูซี่หาย
なん
รอดู buff buff น้องอย่างเดียวนะเพียวๆนะครับ
奥の手。
buff น้องอย่างเดียวเพียวๆนะครับบวกร้อยเนี่ยเห็นไหม ร้อยเก้าหนึ่งนะ ไม่ขี้เหร่นะดูบวกตัวอื่นด้วยนะ โคตรดีครับ เป็นถ้ามีอาวุธประจำตัวนะครับจะบวกไปด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ skill play ค่อนข้างเยอะครับแต่แต่เล่นเล่นมันอะบอกเลยว่าเล่นเล่นมันมากเล่นน้องอะ น้องจะยืนนานหน่อยนะเพราะฉะนั้นต้องเอาพี่พี่หมีผมเอาพี่หมีมาเพื่อใส่เกราะให้นะครับ
我はここだ。
ใส่เกราะให้แบบนี้ครับ แล้วก็น้องลูซี่มา buff damage
たやすい。
โอเคทีนี้ก็ลุยเลยเป็นสาย damage ได้เลยนะครับจังหวะนี้มา หลบได้ parry ได้ครับแล้วก็
はあ。
skill skill E ไปแล้วก็หลบครับแล้วก็ชาร์จต่อ แค่นี้เลยแล้วก็หลบ แล้วก็ชาร์จ parry ปึ๊บโอเคเห็นไหม
ぬ。
มาครับ stagger ละ stagger ไวมากครับอันนี้บอสนะ บอสนะทุกคน
諦めの悪いやつ。
โอเคเดี๋ยวก็ติดสถานะไฟฟ้าด้วยเห็นไหม โอเคลูซี่ไป
改 心するなら今のうちであるぞ。
buff damage ต่อครับ ต่อครับ
なん、奥の手か。無礼は。
หลบ เนี่ย เล่นง่ายมากครับดูความโกงของน้อง parry ได้ parry ง่ายมากตัวนี้ แล้วก็เอาพี่นี่มาใส่เกราะ นะ ไม่ต้องอัพถึกเลยครับเพราะว่าเรามีตัวเกราะอยู่แล้ว นะครับ ลูซี่มาครับตี เทไปที่น้อง
諦めの悪いやつ。
มาครับ buff damage ซะหน่อย buff damage ซะหน่อย ช็อตไฟฟ้าแล้วครับโอเคติดสถานะอย่างไว
懲りないやつに。
แบบนี้
今すぐ記憶がいるようだ。
ulti ใช้ตอนมอนไม่ stun นะครับจะเก็บเกจ stagger ไวมาก ได้ปะ หลบครับ เนี่ยเล่นมันมากอะ หลบโอ้ย parry ไม่สำเร็จว่ะพลาดไปทีนึง พลาดไปทีนึง
逮捕するぞ。
ไม่เป็นไร เนี่ยตัวคูณ damage สองร้อยแล้วครับทุกคน ดูครับโคตรโกงครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดนะแต่สำหรับคนที่จะเล่นน้องเป็นสาย
到来。
damage นะเล่นได้ครับ เห็นไหม ผมไม่มีตัวโจมตีแรงเลยนะ <laughs> ผมมีแต่ตัวซับตัวแทงแล้วก็ตัว stun นะตอนนี้ อ่า parry ได้เนี่ยถ้าใคร parry เก่งนะบอกเลย
あ
โคตรโกงนะครับ
あ。
ตัวคูณ stun เพิ่มอย่างไว แบบนี้ครับ เนี่ยช็อตละ เรียบร้อย ที่หนีไปแล้วก็ลูซี่ไป ลูซี่ไปแล้วก็มา
諦めの悪いやつ。
เนี่ยติดสายไฟละ มา
極上の流れ星。
ดูครับความโกงโอ้โหโคตรแรง เป็นไง เป็นไงครับ <laughs> คือเก่งอะ sup ก็ได้ sup ก็ได้ เอ่อ stun ก็ได้นะครับ damage ก็ได้เล่นได้โคตรหลายตำแหน่งอีกอย่างหนึ่งเล่นได้กับทุกทีมนะ ไม่ไม่แยกฝ่ายด้วยเอ่อถ้าเป็นฝ่ายเดียวถ้าเป็นฝ่ายเดียวกันที่เป็นตำรวจเนี่ยก็จะกับ buff damage ไปอีกนะครับถามว่าสุ่มไหมนะครับ เอาไปคำตอบเลยครับ เอาไปตอบกันได้เลยนะครับถ้าใครเหลือเพชรนะสุ่มเลยครับโคตรเก่งโคตรคุ้มเล่นได้หลายตำแหน่งเล่นกันได้กับทุกทีมตัวที่ควรมีติด ไอ ดี ตัวหนึ่งและคุณจะเล่นได้ง่ายมากครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ